ยังอยู่ที่คุณอนุทินนะคะแต่ว่าเป็นประเด็นเรื่องของการล้างบางในกระทรวงมหาดไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดยทางคุณอนุทินก็บอกว่าขอไม่ก้าวล่วงคุณภูมิธรรมนะคะที่ล้างบางข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทยเจ้าตัวบอกว่าออกมาแล้วก็คือได้แต่เอาใจช่วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าข้าราชการเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพยืนยันว่ากรมที่ดินใช้อำนาจตามกรอบนะคะอันนี้คือเรื่องของปมเขากระโดงแล้วก็เจ้าตัวมองว่าไม่มีช่องให้รัฐมนตรีเนี่ยมาสั่งการหากพบแทรกแซงก็คือต้องตรวจสอบค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะพูดถึงการทำงานของกระทรวงมหาดไทยในยุคนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงจำนวนมากจนจะทำให้เกิดข้าราชการเกิดการเสียขวัญหรือไม่เนี่ยนะคะคุณอนุทินตอบบอกว่าต้องไปถามข้าราชการเพราะว่าตนออกมาแล้วก็ได้แต่เอาใจช่วยและเชื่อว่าระดับข้าราชการประจำในกระทรวงมหาดไทยชุดปัจจุบันนั้นอยู่ในสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีทุกคนคือมีความสามารถมีความทุ่มเทแล้วก็มีความเสียสละมีความเป็นมืออาชีพไม่ได้ทำงานตอบสนองการเมืองและสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีก็ไม่เคยมองนะว่าคนนี้เป็นคนของพรรคไหนหรือว่าขั้วไหนทั้งที่ทราบดีว่าใครเป็นใครตนก็ถือว่ายุคของตนนั้นไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายและมีกำลังใจที่ดีมีความสมัครสมานสามัคคีทำงานเป็นหนึ่งเดียวซึ่งต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ส่วนที่มีคำสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินชี้แจงภายใน7วันนะคะกรณีที่ดินเขากระโดงที่เหมือนจะเตรียมรื้อกันอีกรอบเนี่ยคุณอนุทินบอกว่า เรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องระดับรัฐมนตรีเขากระโดงมีคำพิพากษาของศาลชัดเจนกรมที่ดินเป็นเจ้าของเรื่องก็ยืนยันแล้วว่าได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาครบถ้วนตามกระบวนการทุกอย่างแล้วก็การใช้ดุลพินิจหรือว่าการตัดสินใจนะคะก็อยู่ในอำนาจที่กรมที่ดินใช้ได้ไม่มีส่วนไหนที่จะมาถึงระดับการเมืองไม่มีช่องไหนที่รัฐมนตรีจะเข้าไปสั่งการได้เลยเพราะฉะนั้นการสั่งการต่างๆก็ควรจะต้องตรวจสอบว่าเรื่องระดับไหนที่คนระดับรัฐมนตรีจะก้าวล่วงได้นะคะ